โยโย่บ่าย3 โมงตรงเจอกันกับคลึงเน้นทีมเดียวกับผมเจตคลึงลูกหนังทั้งทางช่อง YouTube และทางเพจคลึงลูกหนังก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปก่อนเลยก็แล้วกันนะครับก่อนอื่นเอาใจคอบอลไทยก่อนนะครับเดี๋ยวคืนวันนี้ผมจะไปพากย์เกมเวลา1 ทุ่มตรงทางทีสปอร์ตชาแนลนะครับพีทีประจวบเปิดบ้านเจอกับการท่าเรือครับใครสะดวกเปิดทีวีดูนะครับใครไม่สะดวกเดี๋ยวจะแชร์มาที่หน้าเพจคลึงลูกหนังนะครับก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับเอาเหมือนเดิมครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือไลน์แอดของเราครับ @VIPKON ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับเอามาถึงค่ำคืนวันพุธกลางสัปดาห์นะครับคลึงเน้นทีมเดียวไปที่เวลา 02:45 เกาโชเซดาอิตาลีครับอตาลันต้าอันดับ 4 เปิดบ้านเจอกับโครโตเน่ทีมบวยครับอตาลันต้าเนี่ยมีอยู่ 46 แต้มเกมล่าสุดบุกชนะซามโดเรียมา 2-0 นะครับดูวานซาปาต้าเจ็บลงไม่ได้ที่เหลือเนี่ยมาเทนเดอรูนครับแนวรุกอย่างรุสลานมารินอฟสกี้มาริโอปาซาลิตข้างหน้าเป็นลุยส์มูเรียลครับฝั่งของโครโตเน่ทีมบวยมี 12 แต้มเกมล่าสุดแพ้คาบ้านให้กับกายารีมา 0-2 นะครับซามาโตเรโมริน่าจูเนียร์แม็กเซสรวมไปถึงซามูเอลดิคามาเน่ยืนหน้าเป้าเกมแรกที่เจอกันอตาลันต้าบุกชนะ 2-1 นะครับคู่นี้ก่อนเกมอตาลันต้าถูกยกให้เหนือกว่าเยอะพอสมควรนะครับอย่าลืมว่าอตาลันต้าเนี่ยเป้าหมายคือการจบ top 4 เพื่อไปยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะครับในขณะที่โครโตเน่เนี่ยเอาง่ายๆว่าเตรียมกลับไปเล่นในเซเรบีครับแพ้มา 6 เกมติดนะครับเกมรับนี่ยุ่ยเลยครับผมมองว่าแม้ว่าอตาลันต้าจะขาดดูวันซาปาต้าครับแต่ว่าเกมแบบนี้เป็นเกมเรียกความมั่นใจนะครับดูแล้วเสร็จอตาลันต้าแน่ครับมองว่า 2 ประตูยืนพื้นมีแน่ๆลุ้นไปประตูที่ 3 และน่าจะไหลด้วยครับให้เชียร์อตาลันต้าเป็นคลึงเน้นทีมเดียวประจำค่ำคืนวันนี้นะครับขอทุกคนโชคดีครับบ๊ายบาย